ช่วงที่1แขก VIP กับน้ำดื่มสยาม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์เจาะลึกครับ ถึงข่าวที่ขณะนี้ ออกมาว่าคณะกรรมาธิการสภาบางคณะจะยกโขยงกันไปดูงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่ต่างประเทศซึ่งขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าเราก็ทราบกันอยู่แล้วครับว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายครับ วันนี้จะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กับนักการเมืองหญิงน้ำดีครับ อดีตรองโฆษกรัฐบาลสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับว่าในเรื่องนี้ถูกต้องหรือไม่ ส่วนท่านนี้จะเป็นใครติดตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับและนักการเมืองหญิงน้ำดีที่ผมกล่าวไว้ในตอนต้นนะครับขณะนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับดร.รัชดา ธนาดิเรกครับสวัสดีครับดร.
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ท่านดร.ครับตอนนี้เนี่ยบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ผมเห็นว่าเด็กเยาวชนหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ถูกมอมเมาในเรื่องนี้เนี่ยนะครับดร.มีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรครับ
มีความกังวลมากนะคะ ที่ สถานการณ์วันนี้เนี่ย
ครับ
คนที่ติดบุหรี่เนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ละเป็นเด็กและเด็กในที่นี้คือเด็กประถม
ครับ
เราคนไทยทุกคนนะทุกภาคส่วนเราไม่สามารถปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ต่อไปได้ทุกคนต้อง ออกมาต่อต้านแล้วก็ขจัด พฤติกรรมที่ คนอยากจะเข้าไปสู่วงจรการสูบบุหรี่ค่ะโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าที่มันน่ากลัวกว่าบุหรี่ทั่วไปเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่ารสชาติมันหอมนะคะแล้วก็ใส่แพ็กเกจที่ถือแล้วดูเท่มันเย้ายวนใจกับเด็กๆมากแต่เราปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะเราต้องจริงจังกับในเรื่องของการทั้งป้องกันและปราบปรามการสูบบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงบุหรี่ทั่วไปด้วยถ้าทำได้ก็จะดีมากค่ะ
ครับเพราะว่าผมเห็นตอนนี้นี่ หน้าโรงเรียนสถานศึกษามีขายกันเต็มเลย
ค่ะ
นะครับรัฐบาลก็ ปราบก็จับกันอยู่ตลอดนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวเลยว่ามีคณะกรรมาธิการสภาเนี่ยบางคณะ จะนำเงินภาษีของเราเนี่ยนะครับไปดูงาน บุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยดร.มีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรครับ
ขอพูดแรงๆเลยได้ไหมคะ
เอาแบบเจาะลึกเลยครับเจาะลึกได้เลยครับ
คือความเห็นรู้สึกว่าถ้าไม่มีปัญหากับ ต่อมสามัญสำนึกก็มีปัญหาทางสมองอะค่ะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายมันร้ายกาจแค่ไหน และถ้าปล่อยไปเนี่ยมันจะนำไปสู่ความถดถอยของสังคมอย่างไรบ้าง
ครับ
ยังจะมีการอยากที่จะไปดูงานอีก ดูงานถ้าคิดว่าจำเป็นที่จะต้องไปดูงานนะคะ เราสามารถไปดูประเทศที่เขามีการบังคับใช้กฎหมาย อย่างเข้มงวดและเกิดประสิทธิผลอย่างจริง แต่นี่เลือกไปดูประเทศที่เขาปล่อยให้มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้า มีโรงงานผลิต ที่ตลกก็คือจะว่าตลกไม่ใช่นะที่แย่ก็คือว่าการไปดูงานของกรรมาธิการต่างๆของสภาเนี่ยไม่ว่าจะชุดไหนก็ตามไปโดยภาษีประชาชน
ใช่ครับ
แต่กรรมาธิการศึกษาเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า กำลังจะไปศึกษาไปดูงานประเทศที่เขาให้สูบบุหรี่ไฟฟ้าแปลว่าอะไรคะแปลว่าจะดันทุรังอยากไปศึกษาว่าเขาบริหารจัดการสังคมเขาอย่างไร ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าโทษของบุหรี่ไฟฟ้า มัน น่ากลัวและอันตรายมาก จริงๆแล้วเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะไม่ต้องไปดูงานหรอกค่ะ กฎหมายการเรียกว่าทำวิจัยการรีวิว ในแต่ละประเทศเนี่ยคุณหมอองค์กรภาคประชาสังคมเนี่ยเขาทำมาเยอะแยะมากมายแล้ว เขาชี้ให้เห็นเลยว่าประเทศไหนที่เคยให้มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ววันนี้ยกเลิกประเทศไหนที่วันนี้ให้สูบได้แต่เขียนกฎหมายเข้มข้นขึ้นคุณไม่ต้องบินไม่ต้องเอาภาษีประชาชนไปดูงานในสิ่งที่ เลวร้ายหรอกค่ะ แค่ศึกษาอยู่ในประเทศแล้วนำมาปรับใช้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดแค่นี้ประชาชนก็จะขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างยิ่งแล้วค่ะ
มันฟังดูย้อนแย้งกันไหมครับว่า เราเนี่ยนะครับจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่กลับไปดูงานในสิ่งที่มันผิดกฎหมายเนี่ยครับ
ก็ถึงต้อง
เห็นไหมฮะมันย้อนแย้งกันไหมครับ
ถูกต้องค่ะอาจารย์เพราะว่า มันก็ไม่รู้ว่าเขาทำทำไม
ครับ
และอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ว่า เราไม่รู้โทษหรือว่าอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้านะทุกคนตระหนักดีมีองค์กรระดับโลกองค์กรในประเทศทำทั้งวิจัยเอาข้อมูลไปให้ แล้วคุณจะไปดูงานอะไรอีกและถ้าไปดูงานแบบไปเที่ยวใช้เงินของตัวเอง ก็คงไม่อยากจะไปก้าวล่วงตรงนั้นเพราะว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจใช้ทรัพยากรของคุณแต่การไปดูงานของกรรมาธิการทุกชุดละค่ะคือภาษีของประชาชน เท่ากับว่าชุดนี้ใช้ภาษีของประชาชนไปดูงานในสิ่งที่มันจะทำอันตรายต่อบ้านเมือง เพื่ออะไรอะคะ
นี่แหละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นสิ่งที่ทุกคนตระหนักนะครับว่าในเรื่องนี้เนี่ยเราต้องช่วยเหลือเยาวชน แต่อันนี้คือ อะไรครับ
ก็ต้องให้กรรมาธิการชุดนี้ค่ะไปแล้วกลับมารายงานให้ประชาชนทราบว่าคุณไปดูงานแล้วได้ประโยชน์อะไรไปดูโรงงานบุหรี่ไฟฟ้าไปดูการบังคับใช้กฎหมาย ไปดูอะไรต่างๆนานา ก็ต้องมาชี้แจงนะคะแต่ที่สำคัญต้องอย่าบอกว่า จีนเขาทำได้ เขาบังคับใช้กฎหมายคือแม้ว่าให้มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ให้กับคนอายุ18ขึ้นไปเด็กเนี่ยเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวล จีนกับไทยไม่เหมือนกันนะคะการบังคับใช้กฎหมายความเข้มข้นเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยเขามีกล้อง CCTV ตรวจอยู่ทุกมุมใครทำผิดข้าราชการคนไหน รับเงินใต้โต๊ะอารุมอร่วยกับสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยเขาจัดการขั้นเด็ดขาดแต่ประเทศไทยมันไม่ใช่เพราะฉะนั้น ท่านสสก็ ไม่รู้จะเรียกร้องอะไรนะอาจารย์คือของอย่างนี้มันสามัญสำนึกอะค่ะมันรู้ได้ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นคนที่รักสังคมอยู่แล้วว่าสิ่งอะไรที่มันไม่ดีอะก็ไม่ควรที่จะนำเข้ามาไม่ควรที่จะทำให้กฎหมายมัน อ่อนไปกว่าเดิมที่เป็นอยู่มันมีแต่จะคิดหาช่องทางว่าจะทำยังไงให้การบังคับใช้กฎหมายมันเข้มขึ้นอันนี้ก็ดิฉันก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่อาจารย์ดอนท่านผู้ชมคาดหวังจากกรรมาธิการละค่ะ ก็รอติดตามอยู่ค่ะว่าชุดนี้จะได้ข้อสรุปอย่างไรกับการทำงานในสภาค่ะเพื่อประชาชน
ครับแหมท่านผู้ชมครับท่านดร.พูดโดนใจผมมากเลยนะครับเดี๋ยวทางรายการนะครับรวมทั้งท่านดร.ด้วยจะเกาะติดในเรื่องนี้อย่างกัดไม่ปล่อยนะครับว่าหลังจากที่เขากลับมาจากดูงานแล้วเขามีอะไรที่จะมาบอกกับพี่น้องประชาชนบ้าง นะครับไปดูในสิ่งที่ผิด คำตอบก็ชัด
คือ ใช่ค่ะแล้วก็ทำไมไม่หรือถ้าจะดันทุรังแบบสุดๆนะคะ ไปดูจีนที่ประเทศที่เขาให้มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าได้ผลิตได้ ทำไมไม่แบ่งอีกส่วนหนึ่งไปดูงานประเทศที่เขาบังคับใช้กฎหมายแล้วเขาประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะหัวข้อประเด็นนี้ไม่ต้องบินไปดูงานหรอก ข้อมูลการศึกษาวิจัยต่างๆมันมีอยู่ในโลกออนไลน์นักวิชาการไทยคุณหมอรายการอาจารย์ดอนเราก็เผยแพร่ข้อมูลนี้
ครับ
จะเสียเงิน บินไปต่างประเทศทำไม
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับชัดมากเลยครับนะครับที่ท่านดร.บอกนะครับคุณหมอเมืองไทยเก่งๆก็เยอะและทำ research ออกมานี่ชัดเจนมี case study ทุกอย่างครบหมดเลยคนไข้ก็มี จะไปดูเพื่ออะไรครับ
และที่สำคัญนะคะนักวิชาการที่ในทางสังคมศาสตร์และด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ศึกษาผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้าที่มีต่อ ภาวะทางอารมณ์โรคซึมเศร้าของเด็กไทยเนี่ยข้อมูลวันนี้ประเทศไทยมีครบทุกมิติเพราะเด็กไทยเนี่ยเป็นเด็ก เรียกว่าเป็นกลุ่มที่น่ากังวลมากในหลายๆประเทศทั่วโลกที่เข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าอย่างง่ายดาย ดังนั้นงานวิจัยมันเกิดขึ้นเยอะมีข้อมูลให้ศึกษาแล้วก็ ให้นำมาประกอบการตัดสินใจมากเพียงพอแล้วอะค่ะ
สุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับขณะนี้เนี่ยทางรัฐบาลเนี่ย ผมเห็นมีนโยบายในการปราบปรามแล้วก็มีการจับจริงในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับอยากให้ท่านดร.เนี่ยให้แนวคิดหน่อยนะครับว่าถ้าเราจะปราบปรามเรื่องนี้อย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างครับ
นโยบายการปราบปรามจากทางภาครัฐเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักนะคะแต่ก็ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องอย่าทำเป็นกระแส เพราะหลายๆเรื่องที่มันผิดกฎหมายเนี่ยพอมันเป็นกระแสเราก็จะเห็นผลงานอยู่ช่วงหนึ่งแล้วมันก็หายไป ไอ้สิ่งที่มันผิดกฎหมาย มันเดี๋ยวสักพักมันก็ผุดขึ้นมาอีก มันปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นมาอย่างจริงจังแล้วการเอาผิดการบังคับใช้กฎหมายก็ขอให้เดินหน้าลุยต่อแต่ที่สำคัญค่ะผู้ปกครองต้องเป็นคนที่เอาใจใส่ ระแวดระวังเด็กๆด้วยนะคะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าลูกของเราไป อยู่ในวงจรติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วหรือยังเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสังเกตนะคะว่าในห้องลูกเรามีกลิ่นอะไรหอมๆผิดปกติหรือเปล่าอารมณ์เขาแปรปรวนซึมเศร้าไหมหรือเงินทองอยู่ๆเอาไปใช้โดยไม่มีเหตุผล ไอ้ flash drive ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าก็ได้ก็ลองไปดูนะคะอันนี้ทั้งครอบครัวการบังคับใช้กฎหมายโรงเรียนทุกภาคส่วนต้องช่วยกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับการไปดูงานของคณะกรรมาธิการคณะนี้นะครับเดี๋ยวทางรายการและทางดร.รัชดาจะเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้และมารายงานให้ท่านผู้ชมฟังครับว่าเขาไปดูงานมาแล้ว ได้อะไรมาบ้างทั้งๆที่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายครับวันนี้ต้องขอบคุณดร.มากๆเลยนะครับ
ยินดีค่ะ